ทำยังไง
ทางอบตครับ
อบตท้องถิ่นเลย
สามมื้อค่ะ
อ๋อ ทำอาหารมาให้ สามมื้อเลยเป็นอะไรนะฮะอาหารเป็นอาหารกล่องหรือว่า ก็คนละกล่องคนละกล่องแจกให้อย่างเงี้ย แล้วทีมงานที่ดูแล
ให้มาอยู่ที่นี่
ที่นี่มาอยู่
ท้องที่ท้องถิ่นแล้วก็อสมแล้วก็อปพร
อ่าฮะ อ่าฮะ
ครับมาอยู่ทุกวัน
มา
วันละสามผัดหมุนเวียนกัน
เวียนกันหมุนกันเข้ามาอยู่ใช่ไหมครับ
สามพันค่ะละ
สามผัดครับ5 คนหมายถึงว่าผัดหนึ่งเนี่ยมาอยู่เนี่ยครบวันเลย
8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมงอ๋อแล้วก็หมุนกันอย่างเงี้ยเหรอฮะ
หมุนกันครับ
ก็ไม่ต้องเนาะคือไม่ต้องมีที่นอนก็ดีเหมือนกันนะสามผัดอย่างนี้ใช่ไหมฮะนั่งหลับไปเลยทีนี้
เด็กๆก็อาจจะนอน
อ่ะแล้วทีนี้งานที่เรามาทำ
สังเกตอาการ ครับซักถามอาการแล้วก็วัดอุณหภูมิปลายนิ้วมือไปวัดออกซิเจนปลายนิ้วมือแล้ววัดอุณหภูมิ
ออกซิเจน
อ่าฮะ
วัดความดัน
อ่า
ครับ
เรามีกล้องวงจรค่ะเราต้องใช้วัดเรามีกล้องวงจรส่งเรา
เรามีกล้องวงจรปิด
ไม่เขาไม่มีใครออกไปไหนนะไม่มี
ไม่ค่ะ
ครับ
อยู่นี่เขาปฏิบัติตามกฎระเบียบ
เขาก็อยู่ส่วนของเขาเลยค่ะเราก็อยู่ส่วนของเราค่ะ
ตามกฎระเบียบ แล้วพวกคนที่มาดูแลที่นี่พี่ๆเนี่ยกลัวไหมฮะ
ไม่
หรือไม่กลัว
ไม่กลัว
กลัวครับเพราะเราเข้าใจว่าเป็น
ไม่กลัวเพราะเราเข้าใจ
ค่ะ
ผู้ป่วยที่หายแล้ว
หายแล้วเพราะฉะนั้นโอกาสที่แพร่เชื้อไม่มีแล้วถูกไหมโอเค
มา ไม่มีครับครับ
เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ที่กองพล บังนะให้จัดให้ดีนะไม่ให้บังนะ
บางของไหม อ๋อบังพวกพี่ๆเขาเดี๋ยวกันเนาะ
ก็เป็น แทนเอามาน้องตามอบเขา โอเค
เอาไปงั้นแหละไปก่อนนะก่อนไปงั้นแหละไม่เป็นไร
ขอให้แข็งแรงนะครับ
ขอโทษนะคะ
ครับ นี่ตามมาด้วยกันลงเดินไปเดี๋ยวไป เอาไปพี่ใหญ่ครับเลย
ได้ค่ะได้ค่ะ
มาเลยมาเลยไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกนั่นแหละ
ไม่ค่ะ
ก็ขยับ
เอาพริกเอาพริกพริก
โอเค มา น้องตายมาเดี๋ยวน้องตายมาเลย
ดีใจ
มา วันนี้น้องฟายฮะ ทำไมนะเขาว่าอะไรนะ
ดีใจ
ดีใจ
จ้ะเขาฟังเรารู้เรื่องแต่ว่าเขาพูด
ดีใจ เขาพูดไม่ค่อยได้
ค่ะ
โอเคผู้แทนรับเลยผู้แทนรับโอเค ปกติเข็นออกไปข้างนอกไหม พาเข้าไปออก
เข็นค่ะ
ยังไงนะ ตอนนี้
ถ้าข้าม 3 เมตร 3เมตร 80 เป็นเวลา2
ให้เฝ้าระวังนะให้แจ้ง
วัน
อ๋อโอเค
ก็
เอาเบอร์ผู้ใหญ่ก็ได้แล้วถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรให้รีบแจ้ง สวัสดีครับ ป้าอยู่กับใครครับ อยู่สองคนตายายแล้วคุณตาไปไหน ไปสวนทำอะไร ฮะ อ๋อปลูกฟักทอง ลูกมอบเลย
ของมาดามฟินมอบให้ของทหาร
ครับก็เป็นนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับที่ต้องการให้หน่วยทหารต่างๆนะครับลงไปช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยที่ได้รับความเดือดร้อนจากอาการโควิดนะครับก็โดยการเราได้รับการสนับสนุนจากผู้มีจิตศรัทธาก็คือบริษัทมาดามฟินจำกัดนะครับได้นำข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยแล้วก็ของใช้ที่จำเป็นบางส่วนเนี่ย มามอบให้ทางหน่วยเพื่อนำไปแจกจ่ายให้พี่น้องประชาชนครับวันนี้เราก็มีพื้นที่ที่เข้ามาดำเนินการ2พื้นที่ก็คือพื้นที่บ้านชัยนามและก็ที่พักแห่งนี้นะครับที่เป็นพักผู้ป่วยนะครับเราก็ได้นำของมามอบให้แล้วก็ลงมาพูดคุยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าที่ที่ทำงานในเรื่องของการดูแลสถานการณ์โควิดครับทั้งในส่วนของที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็ในส่วนของที่ ได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากไม่มีงานทำในช่วงนี้แล้วก็ถูกกักตัว 14 วันนะครับก็มีปัญหาเรื่องของการขาดรายได้นะครับก็เราก็ได้นำข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยมาช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนะครับ